One, two, three, come on!
Mister อนันต์ Channel ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mister นัน Channel ครับผมวันนี้มิสเตอร์นันพามาหาอยู่หาอยากคือเก่าครับผมวันนี้พามา ปักเบ็ดครับ ปักเบ็ดส่วนค่ำๆครับผมปักเบ็ดกบครับผมใส่เหยื่อล้านครับ ใส่เบ็ดล้านครับผม ใส่เดือนตัวใหญ่ พร้อมเบ็ดครับผม เดี๋ยวเราจึงมายามครับผม ผู้ใดเข้ามาก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมเป็นกำลังใจมิสเตอร์นั่นครับผม ฝากติดตามผลงานมิสเตอร์นั่นครับผมเดี๋ยวมิสเตอร์นั่นจะพามายามครับผม เดี๋ยวจึงยามครับ สวัสดีครับผมไป ยามเบ็ดครับผม เบ็ดจะเศร้าหลังครับหลังใดถือก็จะยามไปเบิ้งครับผม อู้ แต้มแรกครับแต้มแรกครับผมมาเบิ้งเบิ้ง แต้มแรกครับ พอได้ปนพอได้ปนครับ ไงบ่ไงบ่ เบิ้งครับพี่น้องเบิ้งโอ้ยใส่กำลังงามเลยครับ ใส่งามครับนี่เห็นตัวบ่ครับ เห็นตัวบ่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นตัวบ่ครับผมเนี่ยหมานอยู่ครับพี่น้อง แต้มแรกครับแต้มแรก ใส่เบ็ดล้าน อืม เนี่ยพี่น้อง แต้มแรกครับผมใส่งามครับผม ขออนุญาตเก็บกบครับผมแต้มแรกครับผมหมานหมานครับผม ขออนุญาตเก็บกบครับ ขั้นขั้นติงครับพี่น้อง ขั้นติงครับ มาเบิ้งครับมาเบิ้งครับแต้มมันยังวะอุ้ยแต้มสวยๆนะครับพี่น้อง กบเถาพี่น้อง เบิ้งเบิ้งพี่น้อง อุ้ยหมานหมานพี่น้อง แต้มสองแต้มสองหมานหมานพี่น้องหมานหมานหมาน เบิ้งเบิ้งครับ แต้มสองครับ โอ้หมานครับผมหมานโคตรหมานเลยครับผมแต้มสองครับผม ขออนุญาตเก็บกบครับผม หลังนี้มีร่องรอยครับผม กินขี้เดียนครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเงียครับผม สรุปผลงานครับผม ใส่กำลังงามครับ กบเก่าอยู่ครับ สองแต้มครับ แต้มเลยครับพี่น้อง ไม่เห็นครับอยู่ในป่ายาง บ่ได้หักขาครับผม สองแต้มครับผมมันๆครับ เดี๋ยวมื้อเช้าจึงพยายามต่อครับผม แต้มสามครับผม ตอนนี้ประมาณตีสี่ครับ แต่นั้นสิไปกรีดยาง แต่นั้นใส่ไว้ในสระครับผม แต้มสามครับผมหมานหมานครับพี่พี่น้อง แต่มื้อเช้าเขาจะไปยามต่อครับแต่ว่านี่คือแต้มสามครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับผมตอนนี้ก็ประมาณจักโมงหนึ่งครับ มิสเตอร์นั่นไปหา กรีดยางมาครับผมให้มาที่มาพามาหาอยู่หายาครับ หายามเบ็ดกบครับผม ตอนตีสี่ตื่นขึ้นมาก็ได้ไปแต้มหนึ่งครับผม แต่ตอน กลางคืนมานี่ได้ สามแต้มแล้วครับผมเนี่ย สามแต้มครับ กบสามแต้มตัวใส่งามเลยครับผม กบคือสิแต่เป็นกบกับกบต้นปีบ่กบต้นปีกับกบปีไก่ครับผม เดี๋ยวเขาจะไปยามครับผมหลังนี่หลังแรกครับ เบ็ดอยู่ประมาณจักเศร้าหลังครับผมสิได้ ตอนเช้านี่สิได้อีกจักแต้มบ่เนาะครับไปเบิ่งกันโอ้หลังนี่ขออนุญาตเก็บเบ็ดครับบัวพานครับหลังนี้ ชมบรรยชมบรรยากาศครับ พระเจ้าครับผม ถ่ายเบิ่งอยู่ตลอดครับผม แต่ว่าฝนถิ่มช่วงอยู่เป็นอาทิตย์แล้วครับผมนี่น้ำแห้งไว้แล้ว ชมครับบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังขึ้นประมาณโมงหนึ่งครับผม ขึ้นมาโดนแล้วครับ ขออนุญาตเก็บเบ็ดครับผมหลังนี้ก็บ่ผ่านครับผม แต่นั่นก็จีท้ายแต่หลังที่มันถูกแล้วครับจะว่าถูกก็จังไป รวบผลงานเลยครับผมไปสีเลยพี่น้องโดนครับพี่น้องโดน โดนพี่น้องโดน โดนอู้โดดน้ำอีกครับ โดนโดนแล้วพี่น้องโดนโอ้ยหมานอีกแล้วครับพี่น้องแต้มซีครับแต้มซี ขออนุญาตเก็บกบครับผม เอ้ยเบิ่งเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวพี่ไทยเบิ่งใกล้ๆพี่น้องตัวใหญ่เด้นี่ นี่ครับพี่น้อง ก็ใส่เบ็ดล้านนี่ทีแหละครับผมเนี่ย โอ้หมานหมานพี่น้องเบิ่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 งโอ้หมานหมานครับผมหมานหมาน โดนอีกแล้วพี่น้องโดนอีกแล้ว อู้ เต็มหาพี่น้องเต็มหาหมานหมานครับ กบตัวนี้ก็จะใส่ปีนี้ครับผม กบปีนี้ครับผมขออนุญาตเก็บกบครับผมหาแต้มแล้วครับผมหมานแท้ครับผู้นี้ครับ เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วแต้มหกพี่น้องหมานหมานครับผม แต้มหกครับ เดี๋ยวมีตัวนั้นเอาเบิ้ง แต้มหกครับพี่น้อง ใส่กบ อาทิตย์ต้นปีครับผม หมานหมานครับผม ขออนุญาตเก็บกบครับแต้มหกแล้วครับโอ้โหโคตรหมานครับผม เบ็ดยี่สิบหลังหกแต้มแล้วครับผมโอ้โคตรหมานโคตรหมานครับเบิ้งเลยครับผมหลังสุดท้ายหมานบ่ครับไปเบิ้งกันครับ หลังสุดท้ายครับผม อุ้ย ลองร้อยครับพี่น้องลองร้อย อุ้ยโดนครับพี่น้องกบหน่อยครับพี่น้อง โอ้ยหมานพี่น้องวัดแต้มเจ็ดครับพี่น้องโอ้โหหมานหมานครับผม เดี๋ยวไป สรุปผลงานกันครับผม โอ้หมานครับมื้อนี้ เบ็ดสาวหลังครับพี่น้อง ตัวนี้กบกบปีนี้ครับผม เห็นหน้าเขาครับอืมหมานๆครับผม เดี๋ยวไปสรุปผลงานครับผมเจ็ดแต้มครับผม กบใส่สวยๆกันเลยครับผม สรุปผลงาน ปักเบ็ดกบครับผม โอ้ยไม่เห็นเป็นไหนครับผมนี่ โลครับเป็นโลครับผม เจ็ดตัวครับผม วันนี้เจ็ดแต้มครับผม ผู้ใดก็มาก็พักก็ได้กดแชร์กด subscribe ครับผมเป็นกำลังใจมิสเตอร์นั่นครับผม โอ้หมานครับครับวันนี้เจ็ดแต้มครับพี่น้องอืมใส่สวยๆนั่นเลยครับผมเนี่ยหมานหมานครับผม หาอยู่หาอยากครับผมมิสเตอร์นั่นครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ